ผิดอยู่แล้วพวกนี้มัน
ต้องลองหมุนต้องลอง หมุนเมาส์เยอะๆหน่อย
อืม
โอเคไหม 4K 70 เฟรมกับ 500 Ti นะ 4K เปิดผ่านปรับสุดนะครับ
อันนี้ก็ drop
เล่นไม่ได้ มันก็ต้องพูดในมุมของผมว่า เฮ้ย ผมเล่นแล้วรู้สึก นบเล่นแล้วรู้สึกแต่ก็เมื่อกี้มีน้องบางท่าน
อ่ะ อ่ะไม่รู้สึก
ที่ไม่รู้สึก
สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม geoguessr แล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปโคตรนานนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ รู้สึกว่าทาง geoguessr เขาจะใจดีนะฮะเขามีสถานที่ฟรีให้ทั้งหมด 3 ที่ เมื่อก่อนน่ะมันยังไม่มีครับ ผมบอกเลยเมื่อก่อนนี่ทรมานมากก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นเกม geoguessr แบบฟรียังไงเนี่ย ช่วงหลังมาคือเขาปรับเป็นเสียตังค์แล้วเสียตังค์คือเล่นไม่ได้เลย แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็ถือว่าดีกว่าตอนแรกที่เพิ่มเข้ามากันนะสำหรับใครที่อยากจะเล่น geoguessr แบบที่ผมได้โชว์ในคลิปนี้นะครับ แนะนำนะครับให้สมัคร account ก่อนนะครับ ก็ตามในคลิปเลยนะครับ หลังจากสมัครเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหน้าไอ้ที่ผมอัดคลิปไว้อยู่เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้ครับ แต่แน่นอนครับผมก็จะสมัคร Become a Pro แน่นอนในอนาคต คอนเทนต์นี้เยอะแน่นอนนะ ไม่เสียเวลาครับ เริ่มเลยครับผม map แรกนะครับ คงไม่ต้องอธิบายนะครับ อังกฤษชัวร์ <laughs> ว่าแต่สนามนี้เป็นสนามอะไรวะ ไม่ใช่สายบอลนะผมก็ไม่แน่ใจว่าสนามบอลไหน เอาเป็นว่าผมปรับประมาณแถวนี้แล้วกัน ค่อนข้างไกลนิดนึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับ มาล่อต่อไปครับผม สถานที่นี้ ถ้าให้ผมเดานะครับ มันน่าจะเป็นประเทศแถบไอ หิมะครับ มันต้องหาป้ายที่มัน ดูสัญญาณไฟจราจรไอ้พวกป้ายอยู่ขนแขวนข้างบนน่ะ ผมว่าน่าจะ อเมริกาปะแต่รัฐไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ปะวะ มันไม่ใช่อเมริกาดิ อันนี้มันแคนาดา ทำไมมองไม่เห็นเขาว่ามีชื่อบอกอยู่ คุณพี่ครับ คุณพี่ครับ พามาอยู่กรุงเทพเฉยเลยอะไรครับเนี่ย โอ้โห ว่าแต่กรุงเทพส่วนไหนวะ ใช่กรุงเทพใช่ไหม หาป้ายที่มันเลี้ยวกับ จตุจักรแจ้งจตุจักรแจ้ง ถ้าจะเอาให้เป๊ะจริงๆนะ ต้องหาอย่างอื่นเพิ่ม จริงๆมันก็ชัดเจนแล้วแหละ แต่ว่าจะเอาให้ชัดเจนกว่านี้นิดนึงนี่ฮะ ต้องดูตรงนี้เลยมันชัดเจนสุด สาขาอย่างวะ สาขาอย่าง มองไม่เห็นชื่อมันอีก คือเดาว่าเนี่ยอะ โอเค รู้แล้ว ถนนอะไร ไอเส้นอะไรวะ เส้นพานนกอะ เส้นพานนก หาก่อน เส้นไหนคือเส้นพานนกวะ อันนี้แหละ เนี่ยแหละ ใช่ นั่นแหละครับ จบ แล้วพอเล่นเสร็จก็คูลดาวน์โคตรนานเลยครับพี่ นั่นแหละครับ เล่นได้แค่3ครั้งวันเดียว ก็ตามนั้นครับ มากันต่อในวันที่2นะครับ มาครับผม รอบแรกนะครับ หาธงก่อนนะครับ ธง ธงประเทศนี้ไม่แน่ใจว่าธงประเทศอะไร แต่ผมเดาว่าน่าจะชิลี มันอยู่สักที่หนึ่งในชิลี น่าจะชิลีแหละ ดูสภาพแบบเนี้ย เนี่ยมีธงอีกแล้ว ธงเพียบเลยเนี่ย ใช่ธงชิลีใช่ไหม อ่ะ ผมขอปักชิลีก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจที่ไหนแต่ว่าขอปักที่นี่แล้วกัน นี่ไงครับ สุดยอดครับ รอบแรกมันก็ถูกเลย ชิลี ถูกต้องครับ จำแม่นครับ <laughs> ไปครับ รอบต่อไปครับผม อันนี้สวนสาธารณะที่ไหนสักที่หนึ่ง ต้องหาป้ายครับ ทะเลหรือทะเลสาบเนี่ย ทะเลสาบครับผม ทะเลสาบ ภาษาอีหยังวะ น่าจะ โซนยุโรปแน่ๆ แต่ประเทศไหนไม่แน่ใจ ต้องหาป้ายอื่น อันนี้พอบอกได้ไหมเอ่ย ชีสบาร์บีคิวฮอทดอก Danish เดนมาร์กเหรอ มันใช่เดนมาร์กใช่ไหม เนี่ยธงมันเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ น่าจะเดนมาร์กแหละ มา ปักเลย เดนมาร์ก เดนมาร์ก ไม่แน่ใจส่วนไหน เอาประมาณนี้แล้วกัน มันไม่ใช่เดนมาร์ก อันนี้มันฟินแลนด์ โอ้โห คนละโยชน์เลย ไอ้ป้ายเวรกรรมพาหลอกผม จบกัน รอบสุดท้ายนะฮะ บรรยากาศคล้ายเมืองไทย แต่ไม่ใช่ไทย <laughs> ไม่ใช่ไทยแน่ๆฮะ แต่บรรยากาศคล้ายไทย อะไรมันจะคล้ายขนาดนั้นวะ น่าจะเพื่อนบ้านแหละ มาเลเซียปะ ต้องหาอย่างอื่นเพิ่ม RP 1300 รูปีเหรอ รูปีสกุลเงินประเทศไหนวะ อ๋อ นี่ไง โอ้โห ชัดเจนเลยครับ จาการ์ตา จาการ์ตา อินโดนีเซียครับผม ไปเลยครับ จาการ์ตา แต่ส่วนไหนของจาการ์ตาไม่รู้เหมือนกัน เอาสักที่แล้วกัน นี่ไงครับ จบเลย โอเคครับ <laughs> ค่อนข้างง่ายอยู่นะครับ รอบนี้เนาะ ก็จบแล้วนะฮะสำหรับวันที่2นะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับ